รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Say hello สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนที่น่ารักเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ by ครูทรายในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะสำหรับในรายวิชานาฏศิลป์วันนี้ค่ะ เราก็จะมาร่วมกันเรียนรู้ในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะได้เรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาที่มีความสำคัญเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้น วันนี้คุณครูทรายมีคลิปการแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่มีความน่าสนใจมากๆนะคะ เด็กๆลองไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแสดงที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆนั้นได้ร่วมกันรับชมในวันนี้ เป็นการแสดงที่โอ้โหสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ แต่เอ๊ะถ้านักเรียนนะคะได้สังเกตการแสดงในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้นมันจะมีในส่วนของพื้นฐานที่มีความสำคัญที่เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนั่นก็คือในเรื่องของ เก่งมากค่ะเรื่องของนาฏยศัพท์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนาฏยศัพท์ที่ใช้มือการจีบคว่ำการจีบหงายหรือการตั้งวงในประเภทต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งนั่นก็หมายความว่านาฏยศัพท์ที่นักเรียนนั้นได้เรียนมาแล้วนะคะก็จะเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญในการที่จะไปต่อยอดไปสู่การแสดงนาฏศิลป์ไทยได้นั่นเองค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้ค่ะเราก็จะเริ่มกันที่ ในส่วนที่หนึ่งเลยนั่นก็คือในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้นเราแบ่งออกเป็นประเภทได้ห้าประเภทดังนี้ค่ะ ค่ะมาดูประเภทแรกค่ะนั่นก็คือประเภทระบำระบำคืออะไรคะระบำก็คือการแสดงค่ะที่ใช้ผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะสามคนก็ได้หกคนก็ได้แปดคนก็ได้สิบคนได้หมดเลยนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่แสดงเป็นหมู่คณะเราเรียกว่าการแสดงระบำนะคะซึ่งการแสดงชนิดนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของความสวยงามและที่สำคัญค่ะคือเน้นในเรื่องของความพร้อมเพรียงกันเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นการแสดงในต้นคลิปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้รับชมอันนั้นก็จะเป็นการแสดงประเภทหนึ่งซึ่งอยู่ในระบำด้วยนะคะทีนี้ในการแสดงระบำเนี่ยมันก็จะถูกจำแนกย่อยออกเป็นสองข้อด้วยกันค่ะสำหรับข้อแรกค่ะคือระบำมาตรฐานนะคะระบำมาตรฐานคือระบำที่เป็นแบบแผนแล้วก็มีเอกลักษณ์มีลักษณะเฉพาะตัวค่ะที่เราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในส่วนของท่ารำได้ยกตัวอย่างเช่นระบำดาวดึงส์นะคะระบำกฤษดาพินิหารระบำเทพบันเทิงระบำย่องหงิดหรือระบำพรหมาสอันนี้คือตัวอย่างในส่วนของการแสดงระบำมาตรฐานด้วยซึ่งวันนี้คุณครูมีคลิปตัวอย่างของการแสดงชนิดนี้มาให้นักเรียนนั้นได้รับชมด้วยลองไปรับชมดูค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการแสดงในส่วนของระบำเบ็ดเตล็ดนะคะเบ็ดเตล็ดคืออะไรคะก็คือระบำที่มีการประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาใหม่ตามเหตุการณ์ตามยุคตามความนิยมตามสมัยนิยมนั่นเองนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น ระบำไก่ระบำเริงอรุณระบำม้าระบำดอกบัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งระบำประเภทนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะประยุกต์แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดความแปลกใหม่ได้นั่นเองค่ะลองไปชมตัวอย่างระบำเบ็ดเตล็ดดูค่ะ ค่ะมาถึงประเภทที่สองค่ะคือประเภทของการรำการรำหมายถึงการแสดงที่อาจจะเป็นทั้งการรำเดี่ยวการรำคู่หรือว่าการรำหมู่นะคะซึ่งจะมีทั้งการรำเป็นชุดๆเป็นชุดเป็นตอนนะคะหรือว่าการรำที่นำมาจากการแสดงที่เป็นเรื่องเป็นราวโดยจะมีลักษณะการรำที่มีรูปแบบมาตรฐานด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของการรำที่เป็นในลักษณะของการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ด้วยค่ะซึ่งจำแนกเป็นประเภทย่อยๆได้อีกดังนี้ค่ะประเภทแรกค่ะคือการรำเดี่ยวชื่อบอกชัดเจนค่ะว่าการรำเดี่ยวนั่นก็หมายถึงการแสดงที่ใช้ผู้แสดงเพียงแค่คนเดียวหรือรำแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะซึ่งการแสดงในประเภทนี้เนี่ยก็จะต้องเน้นในส่วนของความเชี่ยวชาญของผู้แสดงเป็นหลักรวมไปถึงทักษะการร่ายรำหรือพื้นฐานทางนาฏศิลป์ไทยของผู้แสดงนั่นเองนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นการรำพายชุมพลการรำฉุยฉายหรือว่าการรำมโนราบูชายันเป็นต้นนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูทรายก็ได้นำคลิปตัวอย่างของการรำประเภทรำเดี่ยวมาให้เด็กๆได้รับชมด้วยลองไปชมดูค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการแสดงประเภทรำคู่นะคะรำคู่ก็คือการรำที่มีผู้แสดงกี่คนคะเด็กๆสองคนนั่นเองนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นการรำที่ใช้อาวุธนะคะอย่างเช่นการรำดาบรำกระบี่กระบองนะคะการรำทวนการรำกิจเป็นต้นหรือว่าจะเป็นในส่วนของการรำคู่ที่มีลักษณะท่าร่ายรำในความหมายต่างๆบางครั้งก็อาจจะมีบทร้องสอดแทรกด้วยนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นการรำอวยพรนะคะก็จะใช้ผู้แสดงสองคนเช่นเดียวกันหรือหมายรวมไปถึงการแสดงที่เป็นชุดเป็นตอนหรือว่าประกอบละครนั่นก็คือ รจนาเสียงพวงมาลัยนี่ก็คือการรำคู่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งหรือจะเป็นในส่วนของการแสดงรำคู่ที่อยู่ในโขนเรื่องรามเกียรติ์นั่นก็คือการแสดงหนุมานจับนางเบญกายนะคะก็วันนี้คุณครูมีตัวอย่างของการรำคู่มาให้เด็กๆได้รับชมด้วยลองไปชมค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับการรำเดี่ยวรำคู่ ประเภทต่อไปค่ะคือการรำหมู่เป็นการแสดงที่มีผู้แสดงนั้นมากกว่าสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะก็คือจะเน้นในส่วนของความสวยงามของท่ารำและที่สำคัญของการรำประเภทนี้ค่ะเราเน้นในเรื่องของความพร้อมเพรียงเพราะว่าเนื่องจากการแสดงประเภทนี้เนี่ยจะต้องใช้จำนวนคนค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นความพร้อมเพรียงจึงเป็นสิ่งสำคัญของการแสดงประเภทรำหมู่ยกตัวอย่างเช่นการรำวงมาตรฐานนะคะการรำพัดรำกลองยาวการรำโคมอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยลองไปชมดูค่ะ ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทยวันนี้เราผ่านไปสองประเภทใหญ่ๆทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะประเภทแรกที่คุณครูยกตัวอย่างก็คือในส่วนของระบำซึ่งก็จะมีแยกย่อยต่างๆนะคะแล้วก็ประเภทที่สองในในคลิปนี้นั่นก็คือประเภทของการรำซึ่งจะมีทั้งการรำเดี่ยวการรำคู่แล้วก็การรำเป็นหมู่นั่นเองนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้กันในส่วนของประเภทเนี่ยสองประเภทก่อนแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนประเภทที่เหลืออีกสามประเภทด้วยกันนะคะจะเป็นประเภทอะไรบ้างอยากให้เด็กๆนั้นได้ลองติดตามดูค่ะและในสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ค่ะคุณครูก็จะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสามคำถามสั้นๆง่ายๆนะคะเป็นคำถามที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้มาแล้วแหละตั้งแต่ในต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะคะก็เป็นการทดสอบความรู้กันเล็กน้อยนะคะก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้ในคลิปหน้าในในเรื่องราวใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า ข้อใดหมายถึงการรำคู่ ข้อใดหมายถึงการรำคู่ค่ะกอไก่ การรำที่มีผู้แสดงสองคน ขอไข่การรำที่มีผู้แสดงคนเดียวหรือว่าคอควายการรำที่มีผู้แสดงสองคนขึ้นไปค่ะ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดประมาณสองชั่วโมงนะคะ
Oh, no, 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 no.
ล้อเล่นค่ะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกของข้อนี้คือ คือข้อกอไก่ค่ะเพราะว่าการรำคู่ก็คือการรำที่มีผู้แสดงเนี่ยสองคนชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคู่เพราะฉะนั้นการรำคู่ก็คือการมีผู้แสดงสองคนนะคะอย่างเช่นการรำแม่บทการรำอวยพรอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะผ่านไปแล้วสำหรับข้อหนึ่งนะคะคุณครูเชื่อว่ามีเด็กๆตอบได้แน่นอนนะคะสำหรับข้อที่สองค่ะ การแสดงข้อใดเป็นระบำเบ็ดเตล็ด การแสดงข้อใดเป็นระบำเบ็ดเตล็ดค่ะกอไก่ ระบำลพบุรีขอไข่ระบำดาวดึงส์คอควายระบำเทพบันเทิง ในสามข้อนี้เป็นการแสดงหมดเลยแต่มีเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะที่เป็นในส่วนของการแสดงที่เป็นระบำเบ็ดเตล็ดเบ็ดเตล็ดคือสามารถพลิกแพลงได้ประยุกต์ได้นั่นเองนะคะระบำอะไรเอ่ย อ่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับคำตอบข้อนี้คือข้อ ข้อกอไก่ค่ะก็คือระบำลพบุรีนั่นเองนะคะเพราะว่าระบำเบ็ดเตล็ดก็คือเป็นระบำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะคะตามสมัยนิยมนะคะอันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะอีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายค่ะระบำกฤดาพินิหารเป็นระบำประเภทใด ระบำกฤดาพินิหารเป็นระบำประเภทใด กอไก่ค่ะระบำเบ็ดเตล็ด ขอไข่ระบำมาตรฐาน คอควายระบำทั่วไป อ่าคิดออกไหมคะ น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับข้อนี้คำตอบที่ถูกคือข้อ ข้อขอไข่ค่ะเพราะว่าระบำกฤดาพินิหารนั้นเป็นระบำที่มีแบบแผนนะคะแล้วก็ไม่นิยมแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแปลงในส่วนของท่ารำหรือทำนองต่างๆได้นั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับเด็กๆที่ตอบถูกทุกคนเลยนะคะคุณครูเชื่อว่ามีเด็กๆหลายคนนะคะที่ตอบคำถามได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะต้องลาไปก่อนแล้วก็จะเจอกับคุณครูในคลิปหน้าฝากเด็กๆทบทวนความรู้เดิมๆเปิดฟังซ้ำบ่อยๆทบทวนความรู้บ่อยๆนะคะเพื่อประโยชน์ในการเรียนในครั้งต่อไปด้วยสำหรับวันนี้คุณครูทรายไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย